สวัสดีครับ ผมเกมจาก ICESeeYou Channel พบกับหัวข้อ Illustrator Trick Tip นะครับ กับเรื่องการทำเงา อี พี ที่ สี่ขีดหนึ่ง ซึ่งเป็นการใช้เม็ดสี่เหลี่ยมมาสร้างเงา และผมคิดว่าทุกคนต้องชอบวิธีนี้กันมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่รอช้านะครับ ให้ทุกคนไปดูกันเลย เริ่มแรกครับ ให้สร้าง background ขึ้นมา สีอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นสร้างรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลยครับ ผมจะลองสร้างเป็นรูปดาวครับ เปลี่ยนสีนิดหน่อย โอเค เราจะใส่สโตรกหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ผมขอไม่ใส่นะครับ จากนั้นครับให้คลิกรูปดาวครับ ไปที่ Effects ไปที่ Stylish Drop Shadow แล้วก็ปรับรูปแบบตามนี้เลยนะครับ เวลาปรับนะครับให้กดคำว่า Preview นะครับ ในการใช้เมชสี่เหลี่ยมทำเงานะครับ จะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อความเบลอของเงานะครับ ไม่แข็งเกินไปครับ ฉะนั้นเราต้องปรับให้มันมีค่าเบลอขึ้นนะครับ ให้มันรู้สึกว่ามัน มันฟุ้งๆหน่อยนะครับ มันจะใช้ได้ดีครับ ทั้งนี้ครับขึ้นอยู่กับขนาดรูปด้วยนะครับ กดโอเคลงไป อ่า ก็จะได้แบบนี้แล้ว ต่อไปนะครับ ให้เราคลิกที่ Object นะครับ กด Expand Appearance นะครับ คราวนี้มันก็จะได้สองชิ้นงานที่กรุ๊ปกันอยู่นะครับ ให้เราลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็มีชิ้นงานหนึ่งที่เป็นเงา ชิ้นงานหนึ่งที่เป็น เอ่อ Object สีเขียวๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกเลือกที่เงาด้านหลังนะครับ เราจะใช้วิธีการเลือกแบบไหนก็ได้ครับ แต่ผมจะทำวิธี ungroup นะครับ เพื่อที่ทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆครับ ให้คลิก Object นะครับ แล้วคลิกขวากด ungroup ครับ เท่านี้ครับ มันก็จะแยกเป็นสองชิ้นงานแล้ว คราวนี้ครับ ให้เราเลือกที่เงาด้านหลังนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อให้ดูได้ง่ายครับ คราวนี้พอเราเลือกเงาแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไปกด Object กด Rasterize ก็ปรับค่าตามนี้เลยนะครับ โอเค รอสักครู่ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีขาวรอบๆเงานะครับ ต่อไปครับให้คลิก Object นี้เหมือนเดิมครับ แล้วไปที่เมนู Object ไปที่ Create Gradient Mesh Box Create Gradient Mesh ก็จะขึ้นมาครับ แล้วก็ให้เราใส่ค่า Max เลยนะครับ Max ของมันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ และผมแนะนำให้ใช้ Flat นะครับ Highlight หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกด Preview ดูด้วย เรากดโอเคเลย พอโอเคเสร็จปั๊บนะครับ อย่าเพิ่งกดที่ไหนครับ ให้เราไปที่ ให้เราไปที่ Transparency นะครับ กดปรับ Normal ให้เป็น Multiply ครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้ Mesh สี่เหลี่ยมแล้วครับผม คราวนี้กลับไปหน้าจอปกติครับ Exit Isolate Mode เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมให้เรากรุ๊ปกันไว้นะครับ เพื่อใช้งานได้ง่ายๆ ต่อไปนะครับ ผมจะมาวาดรูปเล่นๆให้เพื่อนๆดูนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเคครับ ผมก็วาดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใส่เงาเมชสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราเริ่มที่ Effect Stylize Drop Shadow ครับ ปรับเงาตามที่เราต้องการ โอเค ต่อไปครับ ไปที่ Object Expand Appearance นะครับ มันก็จะได้สี่เหลี่ยมออกมาเยอะๆแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับทีละตัวเลยนะครับ อ่า เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ลองเอากลับไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับผม
สำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อไปครับจะเป็นอะไรก็ขอให้ทุกคนติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆจะมีทุกวันพุธและวันอาทิตย์ครับ ส่วนวันนี้ครับผมก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ